ก็สวัสดีครับผมก็ วันนี้จะมีการแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับการเลือกทีมในฝันที่เราต้องการนะครับผม เวลาเราลงไปในทีมใช่ไหมเวลาเราแข่ง rank นะครับผม แล้วเวลาเรากดสตาร์ทไปแล้วเราจะไม่ได้ทีมที่เราต้องการนะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่เราต้องการอย่างเช่น อ้าวเราอยากได้ พี เอฟ นะครับผมกับ พี จี อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้นะฮะ หรือเราลงตำแหน่ง normal นะครับผมเราก็กดสตาร์ทไปเราอาจจะได้ เอส เอฟ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เอส จี เงี้ยคือมันไม่ตรงถูกไหมฮะ ก็คือง่ายๆครับผมเราจะมีวิธีการฮะที่เรา ที่จะให้ในการหาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมหรือว่าตำแหน่งในฝันของเรานั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะฮะก็คือเลือกที่มุมซ้ายล่างครับ แล้วเราก็เลือก rank ที่เราต้องการนะครับว่าเราจะเอา rank ไหนนะครับ Diamond Platinum Gold Silver Bronze Iron Stone หรือว่า ไม่จำกัด rank นะครับผมอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เลือกครับผมโหมดว่าเราจะเล่นโหมดอะไรโหมดลง rank โหมดไม่ได้ลง rank และนั่นจะเป็นโหมดปกตินั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมเลือกตำแหน่งที่เราต้องการครับก็จะเป็น เอส เอฟ นะฮะ อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็น พี จี นะครับผม เราก็เลือก Send to ที่ World หรือว่า Club ของเรานะครับผมเลือกทั้งสองอย่างเลยแล้วกด Send ฮะแล้วเราก็ รอครับผม เอส เอฟ กับ พี จี นะฮะเดี๋ยวรอ เอส เอฟ ฮะจะมาเรียง อ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะสามารถ เริ่มสตาร์ทเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม Let's go.